สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ เปลี่ยนธีมนะครับ เปลี่ยนธีมใน WordPress นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ส่วน เริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์หน้าแรกของผมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาที่หลังบ้านนะครับ พิมพ์ วี พี admin ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วกด login นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ as app appearance นะครับ แล้วก็ themes นะ แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ธีมจะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมน่าจะต้องหา ธีมใหม่ที่มันเข้ากับเว็บไซต์ผมนะครับ ผมก็ดูไว้แล้วล่ะครับ มันก็จะประมาณ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับ เป็นธีมของ Astra นะครับ ให้เรามาที่ธีมนะฮะ แล้วก็กด Add New ตรงนี้นะครับ มันจะมีธีมธีมขึ้นใหม่นะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะดูจาก Google ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ WordPress Theme นะครับ อันนี้ก็คงจะคล้ายๆกันนะฮะ เราจะสามารถที่จะดาวน์โหลดจากตรงนี้ แล้วก็ อัปโหลดเข้าที่เว็บเว็บไซต์ WordPress ของเราได้นะครับ หรือว่าเรา เพิ่มจากระบบหลังบ้านเราเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย อันนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ เป็น ผมเคยใช้มาแล้วกับโปรเจกต์อื่นนะครับ มันก็ น่าน่าจะโอเคนะ ให้กดติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นธีมฟรีทั้งหมดนะครับ ส่วนธีมที่เสียเงินก็มีนะฮะก็มีเยอะเลยนะฮะ เป็นธีม ถ้าต้องการซื้อก็อยู่ที่เว็บไซต์ themeforest dot com นะครับ ประมาณราคาประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ พอ install เสร็จแล้วนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเราเสร็จแล้วก็กด Active นะฮะ Active ปุ๊บหน้าตาเว็บไซต์ตรงนี้เราของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะฮะ เว็บไซต์เปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับ ส่วนแต่ละเว็บไซต์เออแต่โทษทีครับ แต่ละธีมเนี่ยฮะมันจะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันนะฮะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Astra Option นะครับ ที่เราแถมมานะตัวนี้ข้อดีของมันก็คือจะสามารถสร้าง header footer นะฮะ แล้วก็ setup ต่างๆ layout ต่างๆ ได้จากตรงนี้นะฮะ ตรง Astra และ Option ตรงนี้ครับ หรือว่าให้เรามาที่หน้าหน้าเว็บนะฮะ แล้วก็กดด้านบนนะฮะ Customize ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนโลโก้นะฮะ Set up โลโก้ แล้วก็ Set up เมนูตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Footer มันก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยน Layout ได้นะครับ เราจะเอาอะไรมาใส่ Footer ก็ได้นะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เป็น เอช ที เอ็ม แอล Button Link หรือว่า Widget ก็ได้นะครับ อันนี้ต้องไปลองลองใช้ดูนะฮะ ส่วนอื่นๆมีอะไรไหมโลโก้ผมยังไม่มีนะฮะ ผมลองใส่ให้ดูก่อน Set icon design ได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แท็บ Design มีการปรับขนาดฟอนต์ได้นะฮะ เพิ่มระยะห่างด้านบนนะฮะ หรือหรือด้านอื่นๆได้นะฮะ แล้วก็มีการออกแบบ Support แท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็ mobile ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นธีมที่โอเคในการเริ่มต้นทำเว็บไซต์นะครับสำหรับธีม Astra ตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าสนใจธีมอื่นๆก็สามารถเลือกและปรับแต่งที่มันที่เราชอบได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไป ดูในส่วนอื่นๆ ส่วนนี้อีกนะฮะ โอเคนะครับสำหรับ ในการติดตั้ง template ในวันนี้ธีมหรือว่า template ในวันนี้ก็มันน่าจะประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ กดติดตั้งแล้วก็มาดูในส่วนของ option ของแต่ละธีมนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ